ครับหลังจาก ที่ ฝน หยุดตกไปได้วันหนึ่งละเมื่อวาน ก็หยุด แต่ตกตอนกลางคืนนะครับ ทีนี้ก็ เริ่มเห็นแดดละ เห็นแดดลำไรละทีนี้เราก็ปล่อยไก่ชิลกี้ของเราออกมาเดินเล่น ขนก็ฟูๆนิดนึงนะครับ ยังไม่ฟูมาก เนื่องจาก โดนฝนใส่ ยังเหลือ6ตัวเหมือนเดิมครับ เจ้าบุญรอด เจ้าสิงโตเจ้าขาวเจ้าดำ เจ้ากาเวาและเจ้าโชเกิล นวลครับโชเกิล อายครับไปอยู่นวลละ อาหารเราก็ให้ง่ายๆครับ ให้ข้าวสาร <laughs> เป็นการเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ ให้ก็กินไม่ให้ก็ไม่ได้กินแต่ก็หากินอยู่ สวนหลังบ้านนี่นะครับ สวนป่าสโน ซึ่งเรา หว่านเชื้อเห็ดลงไปแล้ว ได้3 เดือนแล้วแต่ก็ยังไม่ออกเลย น่าจะ อีกนานครับกว่าจะได้ผลผลิตของ เห็ดตับเต่า ซึ่งสั่งมาจาก ในเน็ตนะครับ ดูครับ เจ้าบุญรอด เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ สวยๆงามๆอาจจะไม่สวยก็ได้ อีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ขนปุกปุยไปเอง เนี่ยขนก็เริ่มมาแล้ว ตอนแรกก็เป็นเจ้าขี้เหร่อยู่ เสียงอ๊อกๆเลยนะครับ โชเกิลโชเกิลโชเกิล ไม่มาเลยครับโชเกิลอาย ปล่อยให้เพื่อนๆกินไปก่อนครับโชเกิลบอก สำหรับไก่ชิลกี้ก็เป็นไก่สวยงามนะครับเป็นไก่ขนไหม ซึ่งเป็นไก่ที่ เลี้ยงเหมือน หมาเหมือนแมวนี่แหละครับ สามารถอุ้มไปไหนได้ด้วยแต่ ช่วงนี้ยังไปไหนไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ตัวเต็มวัย ยังไม่หล่อครับอายเขา ถ้าหากเอาไปเล่นด้วย อายครับเดี๋ยวเขาว่าเอาอะไรมา ดูใกล้ๆกันครับ เจ้าสิงโต เจ้าดำ เจ้าขาว จิกกินข้าวสารนะครับไม่สนใจเลย มีแต่ขนนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวโตนะครับ มีแต่ขน จับอก จับอะไรจับแข้งจับขาเรียบร้อยแล้วผมจับเรียบร้อยแล้ว เอาไปปิ้งไปย่างคงจะไม่อร่อยครับเพราะว่ายังเป็นตัวเล็กอยู่ เนื้อยังไม่แน่น บรรยากาศเรื่อยๆนะครับ